ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ร้านกาลครั้งหนึ่ง กับข้าวมาแล้วนะครับ อันนี้อะไรนะ
ไข่เจียวปลาอินทรี
ไข่เจียวปลาอินทรี
แล้วก็อันนี้พริกแกง
พริกแกงหมูกรอบ นี่อะไรนะ
แกงเลียง
แล้วนี่
ก็เขียวหวานผัดแห้ง
เขียวหวานผัดแห้ง โอเค
530 น้ำแข็งมีไหม ไม่มีค่ะ 30 บาท แป๊บนึง
ไปแล้วเหรอลูกไปแล้วเหรอ
หมดไหมน่ะ หมดเลย พอดีเลย
เท่าไหร่อ่ะ
530
50ถูกมากเลย เยอะด้วย
นั่นสิยายก็เลย
เอา
ไปอย่างนั้นลูกว่า
ไม่เอาไหมเอาอันนี้ก็ถุงนึงค่ะ
สรุปกินไปทั้งหมด 4 อย่าง มี
ไข่เจียวปลาอินทรี
ไข่เจียวปลาอินทรีหนึ่งและสอง
สองแล้วก็แกงเลียง
แกงเลียง
กุ้งสด
สาม
เขียวหวาน เขียวหวานผัดแห้ง
สี่
พะแนงหมูกรอบ
แล้วตามด้วยข้าวเปล่านะครับ เช็คบิลออกมาเท่าไหร่นะป้า
530
530ก็ถูก ถูก ถือว่าถูก ถือว่าถูก อ่าฮะเพราะว่าอาหารก็ไม่น้อยนะครับ มาเยอะเลยก็มากันได้นะครับ ที่วัดอะไรนะแม่ วัดสะพานสูงใกล้ๆวัดสะพานสูงนะครับ ก็มาอุดหนุนกันได้
วัดสะพานสูง
หลังโรงเรียนวัดสะพานสูงนะครับยังไงก็ ลองมากันดูครับ วันนี้ไปก่อน
ขยำอะไรนักหนา